นะไป มัน
อืม แฟด อืมตกใจนึกว่าตัวเองโดนฆ่า
นอกใจ
ใครวะ
<laughs> อยู่ห้องแอด
สีขาวนี่ใครเนี่ย
อยู่ห้องแอดมินตรงที่ดาวน์โหลด
เอ้ยไอ้บีมมึงโดนรถชนเหรอบีม
แย่
สีขาวนี่ใครวะ
ใช่
มอสพี่มอสมาจากไหนอะพี่มอสมาจากไหน
โดนไวมากเลย
มึงเห็นกูอยู่ไหนดีกว่าถามงี้ดีกว่า
ลืมสบู่ลืมสบู่
เออคือ
พี่ก็อยู่ห้องไฟไง
กูแว้นเข้าห้องไฟปุ๊บก็เจอไอ้โอ๊คทางซ้ายแล้วก็เจอสีน้ำตาลทางขวาแล้วกูก็แว้นออกมาไปห้องนิวเคลียร์
แอดมินอะตรงที่ดาวน์โหลด
ใครขับรถอยู่แถวไหน
ก็กูอยู่ห้องไฟล่าสุดกำลังซ่อม
ครับ เทเรีย
ไอ้ดาวน์โหลดสักอย่างเนี่ย
แม่งศพไอ้บีมไปติดล้อรถใครวะอย่าให้รู้นะ
ไงต่อไงต่อไม่มีใครแบบเผยความในใจเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มีหลักฐานเลย
เอ้ยรอดเว้ยกูรอด
กู skip คนเดียวนี่หว่าไอ้เหี้ย
กูรอดกูรอด
กู skip คนเดียวนี่หว่าไอ้สัส
มันประเด็นคือใครคือปองปอง <laughs> ฟิวเหรอ
แบนแบบแบนแบบไม่บอกใครด้วยเป็นไงล่ะนี่
เออ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
แม่ง
คือมันมีคนมาแอบฆ่าโดยที่ผมแบบ ผมไม่ได้ดูอะว่ามันเป็นใคร มันต้องเป็นใครสักคนน่ะแหละในเนี้ย ในที่มาห้องไฟอะแหละเพราะว่าศพมัน โอ้ย กูมองไม่เห็นโอ้ผัดชาโอ้ย ผู้หญิงใส่เงียบอีกแล้วดูดิ เงียบเงียบเห็นอย่างเงี้ย หลายจังวะผัดชาแบบ เห็นเงียบเงียบแต่แบบเวลาไล่คิวนี่คือไล่คิว ไล่คิวแบบเงียบเงียบ ขำ
ใครอยู่ไหนวะใครขับรถอยู่แถวไหนวะ
กูดูกล้องอยู่ <laughs> กูดูกล้องอยู่แม่งเหมือนเด็กแว้นวิ่งผ่านกล้องวงจรปิดเลย <laughs> ไอ้เหี้ยไม่ถึงหนึ่งวิหายไปแล้ว
เนี่ยผัดชาผัดชามันเงียบอ่ะ
ผัดชาอย่างเงี้ยผัดชาเป็นเปล่าเอ้ยคนเดี๋ยว
เห็นไหมเห็นไหม
อะไรนะ
ผัดชาเป็นเปล่า
เฮ้ย
ไหนอะ
อะไรนะ โหมันได้คำว่าอะไรนะ
เกสโซอยู่ไหน
แอดมินตอนไหนวะกูเจอศพอยู่ห้องไฟไอ้เหี้ยมอสไปโดนอัดชนก๊อปปี้อยู่ตรงหลุมไอ้อะแล้วคนที่แล้วหลุมมันตายอยู่หลุมมันมุดไปห้องไฟได้อ่ะเอ้ยห้องกล้องได้อย่าลืมกูก็เลยไอ้เหี้ยใครวะ
อาจจะเป็นผัดชานะ
คือผัดฉาแค่บอกว่าอะไรนะแล้วมันก็เชื่อกันแล้วว่าผัดฉาไม่ได้ฆ่า
หำใหญ่ทำไมถึงคิดว่าเป็นหำใหญ่ โหวตหำใหญ่ทำไมหำใหญ่บอกเหตุผลก่อนเดี๋ยวคุยกับกูก่อน
ปวดทำควยอะไรหำใหญ่ไอ้สัตว์แม่งกูยังดูกล้องอย่างเดียวอะไรไอ้สัตว์
โอ้ย
I don't know ได้โหวตหำใหญ่ โหวตหำใหญ่
อ่าเรียบร้อยไปลงที่ผัดฉา
โหอะไรอ่ะรีบไปส่งของแล้วเนี่ย
โหนี่นะนี่นะผัดฉานะคือกำลังจะดาวน์โหลดเสร็จอยู่นะ เป็นคนแบบไหนเนี่ยเราเนี่ย
ด้วยความเร็วสูง
เฮ้ยไอ้เหี้ยกู
อุ้ยลูกค้ารอของอยู่ไม่ได้
เฮ้ย มันเกิด
อ่ะรอบนี้กูจะรอด
เงี้ยว
กูจะรอดให้เป็นคนสุดท้ายให้ได้เลยผัดฉาผัดฉาอยู่ตรงทิ้งถังขยะห้องโอทู
เงี้ยว
อ่า location เฮ้ย ศพไอ้ดำ
ไอ้สีชมพ
ใครดำวะ
ู
เอ๊ะกูไปตายคนแรกเลยอะ
ใครแง้นๆอยู่วะเนี่ยไม่ใช่
นะต่อหน้าต่อตาเลยอะ
อยู่ตรงศพเลย ผมวิ่งลงมาพอดีแล้วเจอศพกับสีชมพูยืนอยู่
มีอะไรจะแก้ตัวหรือไม่
เดี๋ยวสีชมพูเหรอใช่เหรอใช่เหรอ
ไม่เนียนเลย
พี่มอส
ก็ผมไม่เนียนแล้ววะโหลดดาวน์โหลดไฟล์แล้วก็ลากจรวดแล้วผมก็เดินลงมา
ไอ้สีชมพูบอกไอ้สีชมพูบอกเขียวเข้มเหมือนกัน
แล้วผมเห็นศพ
เอ้ย ไม่ใช่ดิ
อะไรอะ
กูลงมาก่อนกูลงมา
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ก่อนสีชมพูนะแล้วสีชมพูก็ตามมาแล้วมึงก็มาอีกทีหนึ่งจะเป็นสีชมพูได้ไงวะ
กรีนคริว สีเขียวค่ะ
ไม่ใช่ป่าวะ
อ้าว
แต่ว่า เออแล้วพี่ประชาไปไหนอ่ะ
พี่ว่าฉัน
ตอนแรกผมเห็นอยู่กับเนน
ไอ้นี่มันตายตรงไหนดีกว่า
พัชชา ตายข้างล่างขวา
เอาตาย เออห้องล่างขวาเออไอห้องมุมท่ออะไรอะ
ล่างขวา
อยู่ซ้ายไม่มีข้อมูลเลย
เห็นเนมันแว้นๆอยู่แป๊บหนึ่งแล้ว
ซ้ายอ่ะ
ผมกด report
แม่งก็เงียบไปเลยอะ
ซ้ายห้องนิวเคลียร์ไอ้สัตว์
รัวๆ
ไม่ใช่เปล่ามึงยื่นขาสกัดเนนเปล่ามึงก็ปาดคอเนนทิ้งอ่ะอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ
มึงหรือเปล่ามึงหรือเปล่ามึงวิ่งเอารถไปชนอัดกำแพงมันหรือเปล่า
ไม่กูก็เห็นเนนมาพูดแว้นแว้นแว้นอ่ะมันพูดอยู่สักพักหนึ่งกูเห็นมันเงียบไปกูก็วิ่งลงแบงล่างแล้วแม่งก็เจอ
ได้
เออ
แม่งนอนตายอยู่ตรงนั้นนะคือมึงจะให้กูคิดไงวะคือแม่งแว้นแว้นอยู่แล้วแม่งก็เงียบไปอะ
โค้งเองหรือเปล่า
กูจะรู้ไหมล่ะ
ใครแม่งไปหยอดน้ำมันหล่อลื่นไว้ที่น้ำแถวนั้นหรือเปล่า
เออเขาหลุดโค้งเองหรือเปล่า
หลุดโค้งเหรอขี่ไปสะพานเรือแล้วหล่นสะพานเนี่ย
เขาหลุดโค้งเอง
ใครวะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
กูไม่รู้อ่ะกู
แบบเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวซ้ายไม่ทัน
ยังไม่รู้อ่ะยังตัดสินไม่ได้
โหวตไปแล้วอะตัดสินไปโหวตไป
ใครสักคนอ่ะ ที่ไม่ใช่สีชมพูไม่ใช่ ไอเตอร์อ่ะเออ นั่นแหละใครสักคนหนึ่งในนั้นแหละคือผมไม่ทันมองหรอกมาไม่ทัน ตอนนี้ต้องระวัง สีขาวไปแล้ว เรียบร้อย นั่นไงหวยออกที่กูคนนึงละไอ้ห่าโอ๊กเอ้ย
แย่ว่ะแย่
เหลือไม่กี่ภารกิจละอันตรายอ่ะใครวะมันใครอ่ะ ต้องรีบทำภารกิจแล้วไปออกกับเพื่อนอ่ะไม่งั้นเราอะไรจะเป็นศพต่อไป ไอโอ๊กอะน่าสงสัยว่าแม่งโหวตผมมันโหวตผมเพราะกวนตีนหรือเปล่ามันไม่รู้เลยโอเค เฮ้ยเฮ้ย ใครวะ เฮ้ยเชียโอ๊กอ่ะเอออยู่กับมัน กูคงรอดสักวันนึงแหละมา
ไม่ปิดไฟไม่แจ้งเตือนเลยแฮะ
เฮ้ยตึ๊บปึ๊บปึ๊บว่าไงครับสวัสดีครับ
เข้มจังวะ
สวัสดีครับ
จบยังจบยัง
อัปเดตภารกิจก่อนภารกิจสุดท้ายกูแล้ว
เนนเมื่อวานเนนอยู่ไม่ถึงอ่ะอย่างฮา
ฮึบ
พี่ส้มหาท้องแข็งอ่ะ
เย้
ต้องให้พี่มอสเล่า
ใครวะ
เย
ไอ่โอ๊ค
ต้องให้พี่มอสเล่า
ใครเป็นวะสีแดงเป็น
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์โอ๊คไอโอ๊คแม่งโหวตกูมึงไม่โหวตอะไรกันวะโอ้โหกูก็โดนมันโหวตอยู่คนเดียวเลย
ไม่ได้ปวดมันนะแต่ไอ้คนบอกอะคือสีชมพูกูไม่เข้าใจ
แหม
กูได้ป่าได้ก็เอาพอใจแล้ว
ไอ้เหี้ยกำลังแว่นๆอยู่ดีๆไอ้เหี้ยไอ้โอ๊คไม่ขับรถบรรทุกมาชนรถ
ทำ
กูชนแม่งกลางทางเลยสัส
จักรยานกู
มึงทำกูได้นะโอ้โหแต่ละคน
Khi có gió đi anh mà không để em là khi mà anh không hết ly uống thêm vài ly để mình chẳng mấy khi vui nốc thêm vài chai vì anh em cha khi gặp lại.